เมนนี่ครับ สวัสดี 30 มกราคม 2567 ครับผม เช้าๆนะฮะ ผมทำมาแล้วนะครับ 10 กว่าปีนะฮะ แล้วผมจะทำยังไงดีครับ ช่วยแนะนำหน่อยนะฮะ ไม่เคยเคลมประกันสินมั่นคงเลยสักครั้งเดียว โอ้โห ต้องบอกว่า ถ้าเป็นประกันรถใช่ไหม ต้องบอกว่าเยี่ยมมากเลยพี่ คันนี้สุดยอดเลย ทำประกันสินมั่นคงมาด้วย 10 กว่าปีด้วย ไม่เคยเคลมด้วย พี่เป็นคนขับรถระมัดระวังมากนะ ถ้าเป็นรถนะอันนั้นถ้าเป็นประกันรถนะ แต่ถ้าเป็นประกันอื่นๆโอเค ถ้าเป็นประกันอื่นๆ ก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ ถ้าไม่ได้แบบเกิดเหตุที่ต้องเคลมนะครับ ถ้าเป็นประกันรถถือว่าพี่เป็นคนที่ขับรถยอดเยี่ยมนะครับ ทำประกันกับเขาไว้อ่ะแน่นอนแหละ ตอนนี้เบี้ยก็น่าจะ ถูกลงเยอะนะฮะ นะครับ ต้องถามว่าตอนเนี้ย ถ้ายังขับดีอยู่ระมัดระวังอยู่ เกิดเหตุน้อยอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เหตุที่มันเกิดบางทีมัน เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ มันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ที่แน่ครับ ตอนนี้สินมั่นคง ต่อให้เราถือกรมธรรม์ตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่เสี่ยงมาก เสี่ยงตรงที่ถ้าเกิดเหตุจริง ๆ แล้วเขาจ่ายสินไหมไม่ได้ ประกันก็ไม่ได้มีความหมาย นะผมต้องบอกประมาณนี้ ตอนนี้มันมีความคุ้มครองอยู่ เพราะว่าบริษัทเขาอะ ยังไม่ได้ถูกถอนก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจ่ายไม่ได้ จ่ายได้แต่ก็อาจจะเคลมยากลำบากอีก เพราะว่าสถานการณ์บริษัทด้วยแล้วก็มีคปภ.เข้ามา control ทุกอย่างในการจ่าย นะครับ ซึ่ง ตัวเงินที่จะเข้าเขาหยุดรับด้วย แล้วตัวเงินที่จะจ่ายออกเนี่ย มันต้องซีเรียสค่อนข้างสูงแหละ เพราะว่า เขากันไว้ก่อนไง เรื่องของทรัพย์สินเขาจะต้องแบบ ควบคุมไว้นะฮะ แต่ถ้าเป็นสินไหมพวกอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะจ่าย แต่ผลตอบรับตามที่บอกไหมอันนี้ไม่รู้ เพราะไม่มีแจ้งการแจ้งอัปเดตความคืบหน้าอะไรออกมาจากทางคปภ.เลย แล้วก็ มาตรการอะไรเพิ่มเติมมา ที่เหลือมีแต่ข่าวนะฮะ สิ่งที่ผมแนะนำได้ก็คือ เราทำประกันกับบริษัทที่ไม่พร้อมที่จะ บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลมสินไหม การจ่ายสินไหม การอะไร เวลาเราเกิดเหตุเราลำบากแน่ๆครับ อู่ไม่รับซ่อมเราต้องจ่ายเอง คำถามคือถ้าเราไปจ่ายเองที่อู่ประกันซื้อไว้ทำไม หนึ่งเรื่องนะสอง จ่ายเองไม่พอนะฮะ ต้องไปยื่นเรื่องเคลมแล้วไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ แล้วถ้าจะได้ไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ย เกิดจังหวะคาบเกี่ยวนั้นนะถูกถอนใบอนุญาตอีกกลายเป็นหนี้ที่ต้องไปทวงเหมือนกับเจอจ่ายจบที่กปว.นานมาก มันอาจจะไม่นานอย่างที่ข่าวเขาบอก 70-80 ปีก็ได้ อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ มันอยู่ที่เขาหาวิธีหาทางออกหาเงินมาจ่าย มันคือเรื่องเงินล้วนๆเลยฮะ ต้องบอกคือเรื่องเงินล้วนๆ ใครที่รับผิดชอบเรื่องเงินอะหาเงินมาจ่าย เราทำประกันมันก็คือเรื่องเงินนะครับ ถ้าเราจ่ายเบี้ยไปแล้วแล้วเวลาเราเกิดเหตุตัวเงินตัวเนี้ยเงินสินไหมตัวเนี้ย ไม่สามารถที่จะมาตอบสนองเราได้ทันทีทันใด ทางเดียวครับ ทำที่ใหม่ที่เขาพร้อมครับผม ทำที่ใหม่ที่เขาพร้อมถ้าเป็นประกันรถยนต์นะประกันอื่นๆด้วยนะฮะประกันอื่นๆด้วยนะครับเราจะถือความคุ้มครองอันนี้ไว้ก็ได้ประกันอื่นๆเราก็ทำที่อื่นเพิ่มเติมก็ได้เพราะว่า เราก็ถือว่าได้เพิ่มไง นะครับซื้อประกันยิ่งเยอะยิ่งดีครับผมต้องบอกอย่างนี้แต่ประกันรถมันคือความเสี่ยงในการเกิดเหตุที่จะพร้อมใช้นะ มันต้องพร้อมใช้เพราะว่าบางทีเราเป็นฝ่ายผิดแล้วมีคู่กรณีเราต้องรับผิดชอบเขา ถ้ามันเกิดเหตุนะโอเคมันมีพรบแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นล่ะ นึกออกไหมพรบคุ้มครองคนแต่ว่าไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สินนะครับแล้วก็ ในคุ้มครองคนด้วยประกันภาคสมัครใจเนี่ยแต่ถ้ามันเกินจากพรบ แล้วเกิดความเสียหายกับอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเป็นฝ่ายต้นเหตุเป็นฝ่ายผิดฝ่ายประมาทแล้วเกิดความเสียหายกับเขาครอบครัวเขาหรืออะไรเขาอะ เราต้องรับผิดชอบ ไม่หยุดนะฮะถ้าเขาเสียหายแล้วเขาเรียกร้องเรา ตามกฎหมายนะฮะ ทีนี้ ที่ใหม่อย่างเดียวครับ ทำที่ใหม่อย่างเดียวตอนนี้คือความ สบายใจของเราคือความเสี่ยงเรารับแบบเราไม่มีเหตุผลครับที่เราจะต้องจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วต้องมานั่งแบ่งรับความเสี่ยงเองเหมือนเดิมนะฮะไม่มีเหตุผลจะซื้อทำไมนะครับ ก็ไปที่อื่นครับคปภ.เขาไม่ได้ว่าครับผมเราไปซื้อที่ไหนก็ได้ก็คือบริษัทประกันเขาก็ยินดีอยู่แล้วมันก็คือสิ่งที่เขาอยากให้เราไปซื้อเพิ่มเติมอยู่แล้วกับทางบริษัทประกันที่มีมันคือข้อดีมันสร้างความ เติบโตแล้วก็ความยั่งยืนให้กับระบบประกันเขานั่นอยู่แล้วแล้วบริษัทที่ไม่ได้ก็ไปยกเลิกซะครับยกเลิกขอเบี้ยคืนเท่านั้นเอง เขาดีแค่เขากลับมาได้ค่อยว่ากันนะ ค่อยว่ากัน นะครับอันนี้ก็ค่อยว่ากันแต่สถานการณ์ตอนนี้ ย้ายได้ย้ายหนีได้หนีครับผมบอกงี้ นะครับแล้วมีที่ให้แมทเบี้ยด้วยนะครับ4บริษัทรับแมทเบี้ยนะครับ รับแมทเบี้ยแมทเบี้ยก็หมายถึงว่า เขารับเอาประกันเขาจะพิจารณารับนะไม่ใช่ว่าแบบจะรับได้ทุกคันนะเขาต้องพิจารณารับก่อน ว่าในราคาเบี้ยเท่าเดิมกับที่เดิมกับความคุ้มครองเดิม นะครับในรถของเรา นะครับเพราะนั้นเราส่งหน้าเล่มรถกับหน้ากรมธรรม์เดิมที่ยังไม่ขาดอายุนะที่ยังมีผลบังคับอยู่นะส่งมาแล้วก็ไปแมทเบี้ยกับ4บริษัทนะ เขารับแต่ถ้า4บริษัทเนี่ยไม่ได้รับแมทเราก็ดูที่อื่นครับเอาที่อื่น มีที่อื่นเยอะแยะอีกด้วยนะครับให้เราเลือกดูนะฮะแต่ว่าเรารับได้ในราคาเบี้ยเราก็โอเคครับความคุ้มครองโอเคเราก็รับได้ ก็ทำได้หมด นะครับ เลือกบริษัทเขาพร้อมจ่ายดีกว่า นะเขาพร้อมบริการดีกว่านะครับ อันนี้ส่วนเรื่องนี้คอยติดตามสถานการณ์นะครับแล้วค่อยว่ากันอีกที นะครับ นะฮะแล้วก็ติดต่อขอยกเลิกเท่านั้นเองแต่ทำที่ใหม่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไม่มีที่ไหนคุ้มครองแต่ที่เนี้ยคุ้มครองจริงแต่ว่า มันไม่สะดวกมันไม่ได้เลยไง ต้องจ่ายเองอ่ะถือประกันแล้วต้องจ่ายเองเท่านั้นเองถ้าเป็นประกันรถยนต์นะถ้าตอบคอมเมนต์นี้ผิด ผิดวัตถุประสงค์ของเม้นก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องนี้ก็คือสำคัญไง เออสำคัญแล้วผมก็ให้บริการด้วยครับทักทายครับ สวัสดีครับ